บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกจุ สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยผุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวนัง เอตทะโหสะ อายังโขภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยผุเยนะสันนิปตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยัมปิ เยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยาถาปิ นามะ พละวาปุริโส สัมมิชชิตัง วาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตราหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภวะภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตา โข เอกเทวตาภควตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะปะระอปะราชิตะสังคันติ อัตโขอปะราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภคภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติ ปันทิตติ อัตโข อปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปะลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเนชา เตจรันติสุทธา วิมะลาจักขุมตา สุทันตาสุโสนาคติ อัตโขอปะราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะ มานุสัง เทหังเทวกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อัตถโข ภควา ภิกขูอามันเตสิ เยผุยเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุง อตีตะ มัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยาถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ กิตตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ เทลิสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ ตังสุนาทะสาธุกัง มนะสิกโรธะ ภาสิ ภาสิสามีติ เอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสมิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพรัง ปะหิตัตตา สมาหิตาปุถู สีหาวะ สันลีนา โลมะ หังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะนาวิลา ผยโยปัญจสเตยตวา วะเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธสะสาสนังเตสัมปาตุระหุ ญาณัง อะมะนุสานะทัสนัง อัปเปเก สตะมัทขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเกสหัส สานัง อะมะนุสานะมัทสุง อัปเปเกนันตะมัทขุง ทิสาสัพพาภูดาอหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเต วิชา นาถะ ภิกขโว เยโวหังกัตตะกิตตยิสามิ คิระ หิ อนุปุพโสสัตตะสะวหัสสา วะยะขาภุมมา กาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง ชะสหัสสาเหมะวตา ยะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสสา ยะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง อิเจเตโสระสะ สหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตา ยะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราช คหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ผุยโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโก โสปาคะสมิติงวะนัง ปุริมัจจะทิสังราชาทัตตรัตโถ ปะสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจะ ทิสังราชาวิโลหะ วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนัง สมิติงวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปะโคปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยส ยสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตตาอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมัทิสังทัตตารัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสา ทัททัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโน ทาสาอาคู ไวจะนิกาสถา มายาตุกุเตนทุ เวเตนทุ วิตูจะวิตุโตสห จันทโนกามะ เสโถจะ กินนุมันทุนิมนทุจะ ปะนาโทอิโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะ มาตลิ จิตตะเสโนจะ คันทัพโผ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเย จะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนนาภาสา นาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพลัสสตราอาคู ปายาคาสหญาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโส เอราวัณโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหะรันติ ทิพพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะมัชฌะปัตตา จิตรา สุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทา นาคราชานะมาสิสุปันนโต เขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิ วาจาหิ อุปัตวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัตเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวคะสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสห สตัญจะผลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุง มะสมะโยธานิ ภัทถันเต ภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนันนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เวทูจะเทวาสหลีจะ อะสะมาจะทุเวยะมาจันทสูปะนิสาวเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปะนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตินา ปุรักขิตวา อาคู มันทัพพะลาหกา วะสูนัง วะ วาสโว เสฏโฐ สักโกปาคะปุรินทะโท ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวา ชละมัคคิสิขาลิวะ อริทัตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิผาสิโน วรุณาสหนธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สูเลยยะรุจิลาอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตสัททัสตาสัทธากายาสัพเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามนุสุตตมา ขิขาปะทูสิกาอาคู อาคูมโนปะทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปาระคามหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทายกายา สัพเพนานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกาการุมหาอรุณา อาคูเวขะนะสาสหะ โอทาตะไคยะหาปาโมกขา อาคูเทวาจะวิจักขณา สทามัตตาหาระคชา มัสกาจะ ยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาภวิสันภวิวัสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะ ยสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมารติโน อาคูอัฏฐาคู ปรนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวัตโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน อามันนวะ เยนะอาคัญชุง เยจันเยสทิสา สหปวุฒชาติภัคคีลัง โอคะตินะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอาอะสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสะนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหะ สะพรัมมะโลกานัง มหาพรหมาพิติ ทะติ สุปะปันโน ชุติมันโต ภิสมากโย ยะสสิโส ทะเสฏฐะ อิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเน สินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธะราเคนะพันธวัมัตถุ โบสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกัตวานะเพทรังเพทวัง ยะถาปาวุสโกเมโขธนยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโถอสยังวเส ตัญจะสัพเพ อภิญญายะววัตขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตะยิสัทธา สาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตภิวิชานาถภิกขโว จะ เตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธสะศาสนัง วีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิ อิชยุง สพเพวิชตะ สังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ